สวัสดีครับผมพบกับเรานะครับ ช่องคุณยายบัวลอย Family นะครับ แฟนๆนะครับ FC นะครับมาเก็บไข่นกกระทานะครับ มาดูกิจวัตรประจำวันนะครับ ของครอบครัวของเรานะครับ วันนี้ก็เป็นวันอีกหนึ่งวันหยุดของยายบัวลอยนะครับ วันนี้ก็ถือว่านะครับเป็นวันว่างๆอีกหนึ่งวันนะครับ เราจะพานะครับทุกท่านนะครับไปนะครับดูนะครับ กิจวัตรนะครับ ประจำวันของครอบครัวเนาะนะครับ วันนี้ก็นะครับมีคิวนะครับ เก็บไข่นกกระทาเนาะแล้วครับ ไม่ได้เก็บมา2วันแล้วนะครับก็ไม่มีเวลานะครับมานะครับ มาดูกันเลย นี่นะครับ คนเก็บของเรานะครับ สำหรับนะครับการเลี้ยงนกกระทาของเราก็นะครับ สร้างโรงเรือนเองนะครับทำนะครับตับกรงเลี้ยงเองนะครับ แล้วก็เพาะพันธุ์เลี้ยงเองนะครับ คนเก็บของเราก็นับไปด้วยนะครับ พูดเสียงดังไม่ได้ครับ เดี๋ยวนะครับ คนเก็บเสียสมาธินะครับ ตอนมี3ตับนะครับ ไม่เยอะนะครับผม ก็นะครับ เอ๊ะอันนี้เอามาจากตรงไหนเมื่อกี้ เอาไว้คืนก่อนนะครับ เอามาโชว์ตัวเฉยๆครับผม คนนับพูดไปลืมนะครับ นับได้เท่าไหร่แล้วนะครับ ก็นะครับสำหรับกรงนี้ก็นะครับจะเป็นนะครับตับกรงพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ อาจจะไข่น้อยหน่อยเนาะนะครับ ก็นะครับใส่น้อยนะครับจำนวนนะครับ ตัวเมียนะครับ1ตัวต่อตัวผู้ ไม่ใช่สินะครับ ตัวเมีย3ตัวนะครับ ต่อตัวผู้1ตัวนะครับ ก็จะทำให้นะครับการนะครับผสมพันธุ์นะครับ ก็ได้นะครับ มาตรฐานที่ดีนะครับ ก็นะครับมีไม่เยอะนะครับ ผมประมาณนะครับ เกือบ200ตัวนะครับสำหรับนกกระทาของเรานะครับ ก็นกกระทาของเรานะครับ ก็เลี้ยงนะครับ ตั้งแต่นะครับ วันแรกนะครับไปจนถึงนะครับ อายุ 60 วันนะครับ ก็จะเริ่มให้ไข่นะครับ ก็หลังจากที่ให้ไข่ฟองแรกนะครับ ก็จะให้ไข่ไปทั้งหมดนะครับ ประมาณ2ปีนะครับ อันนี้2ปีแล้วนะครับ ยังไข่อยู่นะครับ แต่ก็ปริมาณการไข่ก็จะลดน้อยลงนะครับ ตามอายุนะครับ หลังจากที่นะครับนกกระทาหมดอายุไข่นะครับ ประมาณ2ปีนะครับ เราก็จะขายเป็นนกเนื้อนะครับ ให้กับนะครับ ชาวบ้านเราเนาะนะครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆเนาะนะครับ ก็นะครับ ตัวละ20 บาทนะครับ ก็ถือว่าไม่แพงนะครับ ก็3ตัว50 บาทคุยกันได้ครับผม ตัวเมียนะครับ ก็นะครับ ถ้าหมดในช่วงอายุไข่ก็จะขายเหมือนกันนะครับ ส่วนตัวผู้นะครับ ถ้ามีเยอะเกินไปนะครับ เราก็ขายเนาะนะครับ เราจะเอาไว้เฉพาะพ่อพันธุ์นะครับ เพราะว่าถ้าเลี้ยงไปนานก็นะครับ จะกินหัวอาหารเปลืองเปล่าๆนะครับ ผม หัวอาหารก็เป็นแบบนี้ ก็นะครับเป็นนะครับอาหารบดนะครับ แบบละเอียดนะครับ กระสอบหนึ่งก็นะครับ400กว่าบาทนะครับ ก็ถ้าเทียบนะครับ หัวอาหารนะครับ กับการให้นกกินแล้วไข่นะครับ ก็ถือว่ายังนะครับ ได้กำไรอยู่นะครับ อันนี้ได้กี่ฟองแล้วครับ
ร้อย
น้อยเท่าไหร่แล้วครับ
เออ
ก็ต้องใช้สมาธินับไปด้วยครับ
มันก็ไปมันดิ่งจุดตะปูเกิน ดีโบเลยบอก เกาะปุ่น ศึกษาจาก
ก็นะครับก็ศึกษานะครับมาจากนะครับ Google นะครับ แล้วก็ YouTube นะครับ ดูตามเนาะนะครับก็ไม่มีความรู้พื้นฐานเลยนะครับ ก็นะครับ ตอนแรกก็แค่อยากเลี้ยงเฉยๆนะครับ เลี้ยงไปเลี้ยงมาก็นะครับ เขตนะครับ บ้านเราก็ไม่มีใครเลี้ยงนะครับ ก็ นะครับ เลยไปดูนะครับในนะครับ Google นะครับ YouTube เนาะนะครับ วิธีการเลี้ยงนะครับ การจัดการนะครับก็ นะครับทำตามเนาะนะครับ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะครับ จนนะครับ ถือว่านะครับประสบผลสำเร็จนะครับ ก็ ไม่อยากนะครับ เลี้ยงเยอะเนาะนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลานะครับ ผมก็ นะครับที่นะครับครอบครัวทำอยู่ตอนนี้ก็หลายอย่างเนาะนะครับ อย่างละนิดอย่างละหน่อยเนาะนะครับ วันนี้ได้กี่นะครับฟองครับ
172
172 ฟองนะครับ ก็ขายฟองละ1 บาทนะครับ ก็นะครับ172 ฟองก็ นะครับเป็นรายได้นะครับ
170
อีกนะครับ ทางหนึ่งเนาะนะครับ ก็นะครับไม่ได้เลี้ยงเยอะนะครับ เลี้ยงแค่นะครับ ประมาณเกือบนะครับ200 ตัวเนาะนะครับ ก็ ที่บ้านก็นะครับทำหลายอย่างเนาะนะครับ เดี๋ยวพาไปดูว่ามีอะไรบ้างเนาะนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีคลิปนะครับ ต่อๆไปให้ดูอีกนะครับ มีเลี้ยงเป็ดด้วยนะครับ อันนี้มาดูก่อน นี่ ปากสีเหลืองนั้นนะครับเป็ดปักกิ่งนะครับ แล้วก็นะครับเป็ดเทศบาบารี่นะครับ ตรงนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ โอ้คุณแม่กำลังกกไข่อยู่ด้วยนะครับ ไก่ก็มีนะครับผมอันนี้กำลังฟักไข่อยู่
ญี่ปุ่นญี่ปุ่น
นี่ คุณแม่กำลังฟักอยู่ อันนี้ตัวอะไร นี่ครับไก่ซิลกี้ครับผม2 ตัวครับผม เป็นตัวผู้ทั้งสองเลยนะครับตอนแรกที่ซื้อมานะครับก็หวังว่าจะได้ตัวผู้กับตัวเมียเนาะนะครับ เมื่อ 2-3 ปีที่แล้วนะครับ ซื้อมาตอนเล็กๆเลยนะครับ ก็ขนฟูๆขาวๆนะครับ ก็ จะซื้อมานะครับ เป็นคู่ตัวผู้กับตัวเมียนะครับ เลี้ยงไปเลี้ยงมาครับ ตัวผู้ทั้งสองตัวนะครับ ก็ไม่เป็นไรเนาะนะครับ ก็เลี้ยงไว้ดูเล่นนะครับ น่ารักน่ารักนะครับ อันนี้มีอะไรด้วยนะครับ มีวัวด้วยนะครับ นี่ ตัวเล็กน้องลิซ่าครับผม ไม่เคยนอนในคอกครับผมชอบนอนข้างนอกนะครับนู่นตัวใหญ่ของน้องฟอร์จูนนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ เราจะมาพานะครับ มาดูนะครับ สมาชิกวัวของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็นะครับ น่าจะแค่นี้เนาะสายแล้ว
สอง
172 ฟองเนาะนะครับ ก็ นะครับ วันนี้ก็ น่าจะแค่นี้นะครับ ก็อย่าลืมกันแล้วกันนะครับ กดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ ช่องนะครับ คุณยายบัวลอย Family นะครับ บน YouTube ด้วยนะครับ แล้วก็ Facebook นะครับ เพจคุณยายบัวลอย Family นะครับ ก็ยังไงนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ ผมเวลามีคลิปใหม่ๆนะครับ จะได้แจ้งเตือนให้ทราบนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ ต้องนะครับ ลาก่อนกันแล้วกันนะครับ สวัสดีครับผม